สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับคลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะพัสดุนะนี่ครับเป็นพัสดุจาก เอฟ ซี ส่งมานะครับนี่ครับส่งมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะเออ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้พี่กิตก็คือคุณโอ๊ตสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะโอ๊ตสุราษฎร์นั่นเองนะนี่ครับส่งมาให้พี่กิตนะนี่มีวงเล็บด้วยนะของขวัญปีใหม่นะสงสัยกลัวพี่กิตจะโดนว่านะว่ามีพัสสั่งซื้อของมาเยอะนะก็เลยวงเล็บให้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะโอ้โหเป็นห่วงพี่กิตด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาแกะดูว่า เอฟ ซี นะโอ๊ตนะโอ๊ตสุราษฎร์ส่งอะไรไม่พี่กิตนะอ่ะ นี่นะ อ่ามาดูครับโอ๊ตสุราษฎร์ส่งอะไรมารู้สึกจะมีสองชิ้นนะ นี่ครับอืมตัวนี้อะไรนะตัวนี้น่าจะเป็นรถมาจอเรตนะคันนี้โอ้โห นะ แจมแจมคันนี้ยังไม่มีพอดีเลยนะ นี่ครับโอ้รถมาจอเรตซะด้วยนะ เออ อ่ะมาดูกันมาดูกันนะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นไรฮะ นะนี่ครับ มาจอเรตงานเก่านะนี่โลโก้มาจอเรตยังเป็นแบบเก่าอยู่เลย นะ นี่หนึ่งต่อหนึ่งต่อเท่าไหร่หนึ่งต่อห้าสิบเจ็ดนะ ซีตอง ซี ทู Android นะซีตอง ซี ทู Android นะโอ้ตัวนี้พี่กิตก็ยังไม่มีแจมเลยนะ นี่แจมเลยคันนี้นะเป็นซีตองแรลลี่นะ เออนี่สีเหลืองด้วยนะ นี่น่ารักเชียวนะซีตอง ซี ทู นะนี่ งานมาจูเรตนะงานเก่าคันนี้พี่กิตยังไม่มีพอดีนะขอบคุณมากเลยนะเออ เอฟ ซี โอ๊ตสุราษฎร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกแพ็คหนึ่งนะว่า เอฟ ซี โอ๊ตสุราษฎร์ส่งอะไรมานะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะ เออ นะ เป็นรถอะไรนะ พี่กิตไม่เคยเห็นเลยนะแพ็คแบบนี้นะครับเออ โอ้โห มาป้ายยาอะไรพี่กิตอีกแล้วนะมาดูดิ รถตู้คลาสสิกนำเข้าจัดจำหน่ายบริษัท The Station นะเออนะ โอ้มีหลายแบบเลยนะ นี่ด้านหลังกล่องนะบอกมีหลายแบบเลยนะ โอ้ยสงสัยต้องหาไมค์ครบเซตละมั้งนี่ยี่ห้ออะไร King นะเหมือนจะเป็นรถยี่ห้อ King นะครับ อ่ะมาดูโอ้ยี่ห้อ King นะ เฮ้ยแจ่มนะโอ้โหมินิคูเปอร์แน่เลย นะ หนึ่งต่อหกสิบสี่ด้วยโอ้โหแต่ทำไมมันคันใหญ่นะหรือไซส์จริงหนึ่งต่อหกสิบสี่ มันใหญ่ขนาดนี้ไหมเออดูใหญ่ๆนะ นะครับตัวนี้ อะไรอะ accurate scale นะเขาบอก สเกลเขาถูกต้องนะหนึ่งต่อหกสิบสี่นะ die cast metal นะ นะครับแล้วก็มีภายในด้วยเขาบอกนะ นี่นี่เป็นคันสีฟ้าๆนะมินิคูเปอร์นะ นี่ครับเออนะเดี๋ยวมา แกะดูข้างในสักหน่อยนะอ่ะมาแกะดูหน่อยนะ เอฟ ซี โอ๊ต โอ๊ตสุราษฎร์นะเออข้างล่างนี่ไม่มีบอกอะไรนะ นี่นะนี่เป็นคันสีฟ้ามินิคูเปอร์นะ นี่อู้นะ เอยี่ห้อคิงหรือเปล่านะถ้าพี่กิตอ่านผิดหรือเข้าใจผิดขออภัยนะนี่ครับมีหลายแบบนะ เออนะ มีสีแดงนะ มีหลายแบบนะมีหลาย หลายคอลเลกชันนะครับนี่นะ แต่ที่ส่งมาเป็นคันสีฟ้ามินิคูเปอร์นะมีลายหมากรุกข้างบนด้วย นี่เขาบอกว่าไซส์เขานี่แม่นยำมากแล้วก็มีภายในด้วยนะ ข้างในภายในหรูเลยนะนี่ครับแจ่มเลยทีเดียวนะ แจ่มเลยทีเดียวนะสำหรับของขวัญปีใหม่จาก เอฟ ซี นะโอ๊ตสุราษฎร์นะส่งมาให้พี่กิตเป็นมินิคูเปอร์สีฟ้านะแล้วก็เป็นงานเก่ามาจูเรตแรลลี่นี่ยางแจมทั้งสองคันเลยนะครับโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับโอ๊ตสุราษฎร์นะขอบคุณเลยนะครับเนี่ยครับโอ้แจ่มจริงๆนะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ